สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันชอบคุณนักศึกษา จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยไอ้ขิม เมื่อไหร่จะมาเรียนพิเศษวะ ครูเขาเข้ามาสอนแล้วนะเว้ย เฮ้ย ฉันขี้เกียจเรียนว่ะเฮ วันนี้ขอลาได้ไหม ไม่ได้ นี่เพิ่งวันแรกเองนะเพื่อน จะลาแล้วเหรอ ก็ขี้เกียจนี่วะ โอ้ย แม่ฉันนะ สมัครอะไรไม่สมัคร มาสมัครให้ฉันเรียนพิเศษเนี่ยนะ เออ มาเร็วๆ ครูแกจะเริ่มเช็คชื่อแล้ว เออ เดี๋ยวไปก็ได้ ฉันไปแป๊บเดียวฉันกลับนะ เออ แล้วแต่เองเถอะ แต่มาเช็คชื่อก่อน เค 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 ฉันกำลังไป เฮ้ย แม่นะแม่สมัครอะไรให้ฉันก็ไม่รู้ แถมไม่ปรึกษาฉันก่อนเลย มาสมัครให้ฉันเรียนพิเศษ ภาษาอังกฤษอีกตายห่า จะเรียนได้ไม่รู้เนี่ย ไปเช็คชื่อเฉยๆก็พอละมั้ง เฮ้ย เบื่อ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  กลับมามาดูหนังดูซีรีส์ กินขนมขบเคี้ยว ดีกว่า ก็นอนชิวๆเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็กัน สวัสดีครับคุณครู เอ้า ไม่เป็นนั่งเรียนอ่ะ เฮ้ย ไม่อยากเรียนดิ ก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้ เข้ามาเช็คชื่อก่อนก็ได้มั้ง เออ ขออนุญาตครับ มาแล้วเหรอ มา ครูจะเริ่มเช็คชื่อแล้วนะจ๊ะ มาครบกันแล้วใช่ไหม ครับครู มาครบแล้วครับ เด็กชายวุฒิ มาครับ เด็กชายน้ำผึ้ง มาครับ เด็กชายพีระ มาค่ะ ครับหรือค่ะ เอาดีๆ มาครับ มาครับครู เด็กชายเขียว มาครับ เด็กชายบู มาครับครู แล้วก็เธอชื่อว่าอะไร ไม่กอด ทำไมคุณครูถึงสวยขนาดนี้เนี่ย น่าเรียนกับครูจังเลย เฮ้ย มีแรงเรียนแล้วเว้ย นี่ ครูถามว่าแกชื่ออะไร อ๋อ ผมชื่อ เอาขอแบบชื่อมันหล่อๆแล้วกันชื่ออะไรดีนะ ภูมิครับ ผมชื่อภูมิ นายภูมินะ เฮ้ย นายไม่ใช่ชื่อนี้นี่ เออ ชื่อก็เพราะดีนี่ งั้นครูจะเริ่มสอนแล้วนะจ๊ะ อ่าน เขียนเสร็จแล้วครูจะให้ไปอ่านกับครูนะจ๊ะ ห้ามดูไปท่อง โอเคเปล่า ครับ โอเคครับคุณครู โอเคจ้ะ งั้นเริ่มเลย มา นายเสร็จแล้วเหรอนั่นน่ะ ครับครู ท่องอังกฤษเป็นนะเปล่าแหมครูดูถูกผมนะเนี่ย ถึงผมจะหน้าตาเหมือนคนไม่เอาไหนก็ตามแหละ แต่ผมก็อ่านอังกฤษเป็นนะคะ จ้า อ่านเป็นก็ดีละจ้า เอาเริ่ม ครับครูเริ่มแล้วครับ B bird นก C cat แมว D dog สุนัขอ่านเสร็จแล้วครับ โอ้ทำไมเก่งจังเลยอะแหมครูชมผมเกินไปแล้วนะครับ ก็ผมมันเก่งอย่างนี้อยู่แล้วดิ กลับบ้านก่อนนะเว้ยเพื่อน เออ ไปเจอกันพรุ่งนี้ เฮ้ เช้าวันต่อมา เฮ้ย วันนี้เรามาโรงเรียนแต่เช้าด้วยสิ จะได้เจอคุณครูก่อนใครแล้วก็จะได้คุยกับคุณครูเยอะๆนานๆเลย ฮ่าฮ่าเฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะเจอครูสวยขนาดนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าฉันจะตื่นเช้าเพื่อมาโรงเรียน มาเรียนพิเศษได้ขนาดนี้ ปกติฉันเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะเนี่ยเพราะคุณครูเลยที่ทำให้ฉันขยันขึ้น ที่รัก ตอนเย็นไปหาอะไรกินกันไหม ฉันอยากกินสเต็กนะคะ อ๋อได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกินสเต็กริมแม่น้ำฉันไม่อยากไปริมแม่น้ำอะค่ะ ฉันอยากไปกินสเต็กที่ร้านเปิดใหม่ตรงทะเลอะเอ้า ผมก็ว่าจะพาคุณไปร้านนั้นพอดีเลยนะ จริงเหรอคะ จริงสิครับ งั้นที่รักก็ตั้งใจทำงานนะคะ เห็นภาพบาดตาบาดใจต่อหน้าต่อตาเลย บ๊ายบายค่ะที่รัก เจอกันนะคะ ครับ อ้าวเด็กชายภู ขึ้นมาเรียนสิจ๊ะ ไม่เอาแล้ว ผมไม่ลงไม่เรียนมันเล่า ผมจะลาออกอะทำไมล่ะจ๊ะ ครูสอนไม่ดีตั้งไหนเอ่ย ครูมีแฟนแล้วทำไมไม่บอกผมทำไมล่ะ ทำไมครูถึงต้องบอกเธอด้วยล่ะ ครูรู้ไหมว่าผมแอบชอบครูเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยอะครูผิดว่างั้นเถอะ ใช่ ครูเป็นคนผิด ครูไม่บอกผมว่าครูมีแฟนแล้ว ครูทำให้ผมชอบ ผมไม่เรียนเล่า ผมอุตส่าห์ตื่นเช้าเพื่อมาหาครูเลยนะครับ แต่ก็ได้มาเจอครูอยู่กับแฟนครูฉันผิดเหรอที่ฉันไม่ได้บอกเธอว่าฉันมีแฟนแล้วอะไม่ลงมาเรียนไม่ลงไม่เรียนมันเล่ากลับบ้านดีกว่า เป็นเพราะครูเลยที่ทำให้ผมตกหลุมรัก เฮ้ยฉันจะบอกแม่ บอกแม่เลย บอกแม่แน่ ฟ้องแม่แน่ อกหักรักตุ๊ดดีกว่าไหมเนี่ยเรา เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย